อุ้ย
รถโม่ปูน โม่ <laughs> ปูนบรรทุกสัตว์ เกตด้วยตักด้วยบดด้วยอะไรเนี่ยเจาะใช่ไหม
เจาะบิน
นี่บิน
ล้อ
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 สวัสดีค่ะวันนี้วันเกิดพี่ธัญญานะครับโอเค <laughs> น้องภพก็เลยพาพี่ธัญญามาซื้อของขวัญนะ เอ้ยมาซื้อกันที่ท็อปพลาซ่านะคะ
ไปทางโน้นไปทางโน้น
ไปเดินเข้าประตูกันดีกว่านะ เข้าไปเย็นๆในห้างดีกว่า วัดก่อน <laughs> ล้างมือไหม
สองมือสองมือสองมือ
พาพี่ธัญญาเขาไปซื้อของขวัญร้าน DIY นะคะ อยู่ที่ท็อปพลาซ่า
เลี่ย เลี่ย
เรือเหรอลูก
เลี่ย เฮ้แม่เลี่ย
โอ้โหไหนอันนี้มันสไลเดอร์ได้เหรอ เดี๋ยวพี่ธัญญาจะเข้าไปเลือกซื้อของขวัญนะเดี๋ยวน้องภพจะไปดูอะไรด้วยไหมหรือว่าจะเล่นอยู่ข้างนอกดี
ไปดูดีกว่า
ไปดูข้างในด้วยดีกว่าเนอะอุ้ยนี่ ตัวอะไรวะเนี่ยเคปะ เคหรือไม่ก็ต๊อตจิ
เลย
<laughs> ต๊อตซิลล่า
ไปเลยพาธัญญาไปดูเล้ย
ถึงแล วร้านที่พี่ธัญญาต้องการ
เดี๋ยวป๊าจะพาน้องภพไปดู รถ
เอ๊ะวันนี้คนเยอะเหมือนกันนะวันศุกร์ผมดูรถหน่อยจี โอ้โหของเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่ DIY เนี่ย วิ่งเลยวิ่งเลยโอ้เด้อใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเอาอันไหนดี
นี่
บุญบุญบ
น้องภพดิ
ุญ
น้องภพเห็นนี่เดี๋ยวป๊าอุ้มก่อนนี่ดูรถ
ที่ DIY นี่ก็ของเล่นเยอะเฮ้ยนี่ไงเหมือนเคคล้ายๆเคที่โฟกัสซื้อเลยที่เรามี โอ้โหรถนี่เต็มเลยอะ บุญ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 
นี่เดี๋ยวเขาจะพาไปดูรถ
กาบกาบน้องพบบอกกาบนี่
ตัก
กาบกาบ
อุ้ยมันมีตกปลาเป็ด
อันมันตกเป็ดหรือตกปลาตกเป็ดโอ้ยนี่ก็น่าเล่นนะเนี่ย
ตกเป็ด
ให้มันค่อยๆเกี่ยว ฝึกกล้ามเนื้อ โอ้โห
เดี๋ยวป๊าจะพาดูรถตักก่อน
นี่ผลไม้ก็น่าซื้อนะเอาไปทำกับข้าว <laughs> กับข้าว เอาแต่งตัวตุ๊กตาไหมลูก
ไหน
ม้า เออ มันก็เนี่ยเห็นสัตว์เรียกม้าหมดเลย เออ เนี่ยยีราฟ นี่คืออะไร เป็นตัวต่อหรือปะจิ๊กซอว์ปะ puzzle อ่ะ
เป็น
นี่บิน บินน้องภพเห็นเอาปืนปืนปีนปีนปืน
ปืน
และนี่ก็บิน
บิน
นี่บินนี่
บิน
โอ้บินบิน น้องภพเห็นไหม บูนโอ้โห บิน เครื่องบิน อันนี้สีขาว อันนี้สีแดง สีฟ้า อันนี้ก็สีแดงเหมือนกัน
รถตักมาดูรถตัก
โอ้ยรถเยอะอะ เครื่องบินก็เยอะอะ นี่ก็รถนี่นี่นี่รถ
นี่ อันนี้รถอะไรคะ
อันนี้เอาไว้มันสไลด์อะไรนะวิ่งขึ้นรางอะ
อันนี้รถอะไรเนี่ย อันนี้รถ คล้ายๆรถดับเพลิง
ร ถไอ้นี่รถเครนไง
รถเครนช่วย
เนี่ยรถเครนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออช่วยยกด้วยอะไรด้วยไง
ประมาณว่าช่วยดับเพลิง อุ้ยรถ
รถโม่ปูน โม่
โม่
<laughs> โม่
นี่เดี๋ยว
<laughs>
นี่ อันนี้รถเครนเหมือนกันเครนเหมือนกัน
ไหนลูก รถเครน รถโม่ปูน อันนี้มันมาเป็นเซตหรือยังไง อ๋อ ไม่หรอกเป็นอาคาละอัน คาละกล่อง นั่นเนาะ นั่นเนาะนี่ อันนี้ก็รถโม่ปูนอันเดียวกัน นี่นี่นี่
โอ้ยรถทหาร
โอ้โห รถทหาร รถถังเห็นไหม ดูดิ มียิงปืนด้วยนะ ยิงปืนใหญ่อะ ตุ้ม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 
เต็มเลยข้างบนเต็มเลย
เนี่ย โอ้โห
นี่
อันนี้พวกอุปกรณ์นี่ โอ้โห หมดเลยเนี่ย ของตำรวจเนี่ย อะไรเนี่ย เครื่องบินเนาะ ฮอ คล้ายๆเจ็ตสกีป่ะที่เขาให้ใช้อ่ะ แล้วก็อันนี้รถของตำรวจเขา โอ้โหเต็มเลยอ่ะ
เต็มเลย
เมื่อกี้ป๊าป๊าให้ดูอะไรนะ ป๊าให้ดูอะไรนะเนี่ยข้างล่างนี่เหรอ
นี่ใช่
ดูอะไรดูอะไร นี่ อันนี้ก็รถบรรทุกอีกอันนึง อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นเครื่องมือ
รถไอ้นั่นไงแม่ไอ้อะไรวะรถลากนี่รถตักเห็นไหมเนี่ยรถตัก
ตักดิน ตักดินแมคโครอ่ะ
ห้อง
ดูสิ เต็มเลย อันนี้มันรถเกตนะเนี่ยนะ ดันดินนะรถเกตอ่ะ ว้าว ว้าว รถแมคโครเต็มเลย โอ้โห
โอ้ยเขามีที่ซ่อมให้ด้วยนะเนี่ย อ่า เฮ้ยเบาๆลูกเบาๆ
โอ้โห
นี่มาดูตรงนี้ต่อนี้ ดูไปเรื่อยๆ
เยอะอะ เยอะอะ
มันเป็นเซตอะ
อันนี้เป็นสีด้วย สีสวยด้วย
มันเป็นเซตอะเดี๋ยวออกไม่ได้เลย
เป็นเซตมี2คันเหรอ
นี่
นั่นนะ นั่นนะ อันนั้นก็รถบรรทุกนั่นแหละ รถบรรทุกดินลูก เออ โหอันนี้มีหลายสีเลยเซตเนี้ยสีขาวสีเขียวสีฟ้าเนี่ย
อุ้ยนี่ฮ
โอ้โหฮอลิคอปเตอร์
อ โอ้นี่ไง
เออ
39 บาท31
เนี่ยได้2คันเลยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเอาไปเล่นได้
ได้สองคันคันพลาสติก
นี่อันนี้ได้3คันแต่น้อยไป
บิน
นี่อันนี้มีอันนี้เครื่องบินเหรอลูกโอ้ชอบเครื่องบินมีสีหลายสีเลยเนาะ โอ้
อืม
โหอันนี้อะไร
อื
อันนี้มันหัวรถจักรนี่หว่าหัวรถอะ
ม สักอย่าง
รถไฟ
ไป
เนี่ยมันหลายอันนะเนี่ยเห็นไหมเกตด้วยตักด้วยบดด้วยอะไรเนี่ยเจาะใช่ไหม
เจาะ
โอ้โหเจาะรู อันนี้น่าเล่นนะป้าไปทำทรายหน่อยๆให้เขาสิ <laughs> บินนี่ไงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเครื่องบินหัว คอปเตอร์อุ้ยชนกล้องเลย
มันจะร้อนเดี๋ยวมันจะเชื้อรา
น้องๆนี่น้องๆนี่ไข่ไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์ออกจากไข่นี่ Jurassic World นี่สัตว์ป่านี่เพียบเลยอะ มีรถไฟให้ด้วยมั้งเนี่ยเนี่ยรถไฟบรรทุกสัตว์เนี่ย โอ้โหงูนี่สัตว์เลื้อยคลานเต็มเลย จะดูน้องพบจะดูแล้ว เนี่ย ปูนเห็นไหมปูนอะปูนบรรทุกสัตว์ โอ้โห ปูน ไหนเข้เห็นเข้เหรอครับ ไหนเข้อะ เอาแป้นเห็นแป้นเห็นแป้น
แมนเป็น จ้า
เห็นแป้นแป้น
แป้งแป้ง
ใส่หมวกตำรวจเหรอลูก
หมวก หมวกโอ้โหปืน
โอ้ยปุ้ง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 นี่โอ้มาเป็นเซตเลย
โอ้
อันนี้เป็นเซตทหารนะเนี่ย อันนี้พวกหมวกเนาะ
หมอ
นิรภัย นี่มีชุดเกราะพร้อมนี่นักรบนี่
เออ
ชุดเกราะนักรบนี่โอ้โห
พี่ธัญญาถึงไหนแล้วพี่ธัญญา
เดี๋ยวไปดูพี่ธัญญามั่งไหม
โอ้โห
อันนี้มาเป็นเซตเลย
เดี๋ยว
ยาวเลย
ดู
ทั้งยวง ต้องเอารถที่มันเป็นรถตักด้วยรถตักจ้วงๆอ่ะ
นี่ไงรถตักอยู่นี่
นี่อยู่ข้างล่างนี่
แมคโคร
น้องภพชอบเนี่ยรถตักดินจ้วงเอาเดี๋ยวขยับดีๆดิ ได้ไหมลูกได้ไหม ป้า โอ้โหรถอันนี้บิ๊กฟุตเลยอันนี้พวกรถแบบว่ารถวิบากอ่ะโอ้รถแข่งวิบากอ่ะ โอ้แอร์บัสนี่
ใช่
แอร์บัสโอ้ยเครื่องบินนี่เครื่องบิน เครื่องบิน <laughs> อันนี้รถวิบาก รถวิบากเนี่ยใช่ไหม ล้อใหญ่ๆนะรถวิบาก
รถวิบาก
รถนั่นแหละรถยนต์เนี่ยล้อโตๆ บุ้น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 มาดูสิ พี่ธัญญาได้ของขวัญถูกใจแล้วหรือยัง